สลักจิตเขาบอกว่ามันมีพี่ใหญ่ก็จะจัดรถทัวร์อ่ารถทัวร์มีรถทัวร์อ่า อาจารย์สลักจิตก็บอกมีรถทัวร์ออกที่
อืม
สำนักงานใหญ่ว่าพี่ใหญ่จะเป็นคนจัดรถออก
ฟรีเหรอรถฟรีเหรอ
ไม่ใช่รถฟรีค่ะ
เออไม่
เราไม่ได้บอกว่ารถฟรี แต่คือเราไม่ได้บอกนะว่ารถฟรี คือหนูไม่ได้บอกนะว่ารถฟรี
เออเออ
แต่พี่พี่อาจารย์สลักจิตเขาบอกว่า อ่ายังไม่รู้ว่าพี่ใหญ่อ่ะเขาจะจัดรถออกเขาก็คุยบอกกับทีมงานก็เหมือนกันก็คือพวกพี่ลุงพินิจเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ นัดนัดหลุดวันแถวอะ
เออเออ
เขาก็บอกไปอย่างนี้ว่า แต่มันไม่ใช่รถฟรีเขาก็บอกว่ามันจะมีจัดรถไป เรายังไม่รู้ว่ามันเสียคนละเท่าไหร่
อ๋อโอเค ทีนี้พี่โดอ่ะเขาไปสื่อสารพี่ก็ไปสื่อสารว่าเนี่ยเสียห้าพันแล้วนั่งรถจากลพบุรีมาสำนักงานใหญ่ แล้วมีรถทัวร์จากสำนักงานใหญ่ไปไปกระบี่และไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
พอละ
ใครบอกไม่มีค่าใช้จ่าย
ก็พี่โดเขาไปขายห้าพันจบแล้วไม่มีค่าใช้จ่ายคนเขาก็ลงใหญ่เลยฝั่งเขาอ่ะ
โอ้มันไม่ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะเราไม่ได้บอกนะ
ก็ออกกำลังกายนะครับทุกคน นะครับ
เออพวกแก
มีแต่ที่อาจารย์สลักจิตเขาบอกว่า
ห้านาทีสิบนาทีน็อตน็อตท่านก็จะอยู่เหมือนเดิม
เราอาจารย์สลักจิตเขาบอกว่าพี่ใหญ่อะเขาจะจัดรถไป
อ่ากู้ไก
แล้วคือแต่ยังไม่รู้ว่าค่าใช้จ่ายคนละเท่าไหร่
่
ออกเวลาห้านาทีสิบนาทีครับ
เออนั่นแหละเดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังกู้ไก่
น็อตท่านก็จะอยู่เหมือนเดิม ไขมันท่านก็จะอยู่เหมือนเดิม
ไม่รู้ว่ามันจะฟรีหรือมันจะยังไง
โอเคนะครับ
อ่ากู้ไก่ฟังนะ
แต่ก็คือ